รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนมีชัย ตั้งอยู่ที่บ้านควนมีชัย หมู่ที่ 8 ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ กลุ่มโรงเรียนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 65 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน โดยมีนายยุทธนาศรีสงครามเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน แม้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เรายึดมั่นในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนน่าอยู่ แหล่งเรียนรู้หลากหลาย สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนดำเนินการพัฒนาทักษะชีวิต และความสามารถในการพึ่งพาตนเอง โดยจัดทำฐานการเรียนรู้ดังนี้
ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวเพื่ออาหารกลางวัน
ฐานการเรียนรู้ที่ 2 การเลี้ยงปลาดุก
ฐานที่ 3 ฐานการเลี้ยงปลากินพืช
ฐานการเรียนรู้ที่ 4 การเลี้ยงไก่ไข่
ฐานที่ 5 ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ด
ฐานที่ 6 มะนาวในบ่อซีเมนต์
ฐานที่ 7 ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก
ฐานที่ 8 น้ำหมักชีวภาพ
ฐานการเรียนรู้ที่ 9 โครงงานอาชีพ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนมีชัย ได้นำควนมีชัยโมเดล ซึ่งเป็นโมเดลการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบองค์รวมและส่งผลเชิงประจักษ์ดังนี้ 1. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านอยู่อย่างพอเพียง 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 3. ผลสอบระดับชาติสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 4. ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ด้านยุวเกษตรดีเด่น จากการนำรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ทำให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตที่จำเป็น มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม อยู่อย่างพอเพียง และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน